สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปที่เก้าแล้วนะคะ เต้าเจี้ยวยังอยู่ที่ยางยืดชีวิตพิชิตโรคนะคะ โดยที่เน้นอาการปวดตึงบ่าไหล่หลังสะบักอยู่นะคะ วิธีการทำนะคะ เหยียบยางไว้ข้างหนึ่งนะคะ ค่อยๆยกยางขึ้น ขอให้แขนนะคะ โดยที่ข้อศอกนะคะ อยู่สูงกว่าข้อมือนะคะ แล้วก็ฝ่ามือหันออกด้านนอกลักษณะแบบนี้นะคะ ทำช้าๆค่ะ แต่ละเซตนะคะ ทำอย่างน้อย แปด ครั้งนะคะ แปดถึงยี่สิบ ครั้งนะคะ วันหนึ่งทำสักสักสามเซตนะคะ แล้วก็ตัวลำตัวต้องตรงๆด้วยนะคะ ลักษณะแบบนี้นะคะ ทำช้าๆค่ะ ลดอาการปวดตึงบ่าไหล่หลังสะบักนะคะ ลักษณะแบบนี้นะคะ หน้ามองตรงไปข้างหน้านะคะ ฝ่ามือหันออกด้านนอกตลอดเลยนะคะ ลองเปลี่ยนมาทำอีกข้างหนึ่งนะคะ ลักษณะเดิมนะคะ ลักษณะแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะ ค่ะ ลองไปทำดูนะคะ และอย่าลืมติดตามดูคลิปย้อนหลังนะคะ ที่ผ่านมานะคะ พิมพ์ที่ YouTube คำว่าเต้าเจี้ยวรอพอจุดอุดรธานีนะคะ แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดเป็นเพื่อนกันด้วยนะคะ รบกวนติดตามคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ